เรื่อง อุทิศบุญให้คนอื่นแล้ว บุญของตัวเองจะหมดหรือไม่ มีหลายคนยังไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมเวลาเราทำบุญทำทาน ทำกุศลอะไรก็ตาม ทำไมเราต้องโมทนาอุทิศบุญไปให้คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นพ่อ แม่ ญาติพี่น้อง ครูบาอาจารย์เป็นต้น เรื่องนี้นี่เป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่สมควรเป็นอย่างยิ่ง เพราะถือว่าเป็นการตอบแทน พระคุณ ความดีของ พวกท่านเหล่านั้น และถือว่าเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที ที่คนดีพึงกระทำ และจะส่งผลให้ผู้ที่ทำนั้น พบแต่ความเจริญก้าวหน้า ในชีวิต เมื่อเกิดวิบากกรรมที่จะส่งผลในชีวิต ก็จะคลายจากหนักมาเป็นเบาได้ แต่หลายคนยังไม่เข้าใจถึงขั้นเข้าใจผิด กลัวว่า เมื่อเราอุทิศบุญไปแล้ว อานิสงส์ผลบุญที่เราได้สร้าง ที่เราได้ทำ มันจะหมดลงไป เมื่อโมทนาหรืออุทิศให้กับคนอื่น จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันคนละเรื่องกัน การทำบุญไปแล้วครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะนานสักกี่ปี บุญที่ทำไปนั้นก็คงอยู่ คือแม้ว่าจะทำไปแล้วสักกี่ปีก็ตาม เราก็ยังอุทิศส่วนบุญกุศลได้ บุญที่เราทำไม่ได้หายไปไหน ไม่ใช่เราทำบุญแล้วเดี๋ยวเดียวบุญก็หายไป ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าทำบุญแล้ว ไม่ได้อุทิศส่วนกุศล ผู้ทำก็จะเป็นผู้ที่ได้รับบุญเต็มที่สมบูรณ์แบบ อยู่ที่ว่าเราจะอุทิศให้เขาหรือไม่ ทีนี้ ถ้าเราให้เขา บุญของเราก็ไม่หมด ส่วนที่เราให้ไป บุญนั้นก็ไม่ได้ยุบไปจากของเดิม แต่ที่สำคัญ การจะอุทิศบุญให้ใครก็ตาม ตัวของเราเองจะต้อง มีบุญก่อน แล้วจะมีบุญได้ ก็ต่อเมื่อต้องทำบุญนั่นเอง เมื่อทำบุญแล้วจึงจะอุทิศบุญไปได้ ไม่ใช่บุญก็ไม่ทำ แล้วจะเอาบุญที่ไหนอุทิศให้กับใครเขา การอุทิศบุญไปให้กับพรหมเทพเทวดา บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ ผู้มีพระคุณ เจ้ากรรมนายเวร เหล่าสรรพสัตว์ สรรพวิญญาณทั้งหลาย เป็นสิ่งที่ควรทำและจะทำให้เกิดผลดี จึงควรทำทุกครั้งหลังจากการทำบุญ หรือนึกได้เมื่อใด ก็ให้กล่าวหรือตั้งจิตอธิษฐานอุทิศบุญได้ทันที บุญไม่ได้หายไปไหน และไม่มีหมดไปด้วย มีเรื่องของพระอนุรุทธะ ในสมัยพุทธกาลมาเล่าให้ฟัง ท่านเกิดเป็นคนเกี่ยวหญ้า เลี้ยงช้างของมหาเศรษฐี เวลาที่ท่านทำบุญแล้ว เจ้านายมาขอแบ่งบุญ ท่านก็สงสัยว่าการแบ่งบุญจะแบ่งได้ไหม จึงได้ถามพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ที่ท่านมารับบิณฑบาต ท่านก็เมตตาเปรียบเทียบให้ฟังว่า สมมติว่าโยมมีคบและมีไฟด้วย แต่คนอื่นเขามีแต่คบ ไม่มีไฟ ทุกคนต้องการแสงสว่าง ก็เลยมาขอต่อไฟที่คบของโยม แล้วคบของทุกคนก็สว่างไสวหมด อยากทราบว่า ไฟของโยม จะยุบไปไหม ท่านอนุรุทธะก็ตอบว่าไม่ยุบ แล้วพระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านก็ตอบต่อไปว่า การอุทิศส่วนกุศลก็เหมือนกัน เราให้เขา เขาก็โมทนา แต่บุญของเราก็ยังอยู่เต็ม 100% ไม่ได้หายไปไหน ท่านทั้งหลาย บุญกุศลที่เราอุทิศไปให้ ถึงเขาจะไม่ได้รับ ก็ไม่ได้สูญหายไปไหน บุญกุศลนี้ไม่มีการสูญสลาย ถ้าไม่มีการเสวยสุขจากผลบุญนั้น กล่าวคือ เราสร้างบุญกุศลมากเท่าไหร่ ก็ไม่ได้เป็นการแบ่งแยก หรือทำให้บุญกุศลที่เราสร้างขึ้นนั้น ถดถอยน้อยลงแต่ประการใด บุญจะยังคงสะสม และส่งผลให้แก่เรา เมื่อถึงกาลอันสมควร เมื่อส่งผลแล้วจึงเป็นการใช้หมดไป ซึ่งบุญในแต่ละส่วน แต่ละบุญจะมีผลอันยิ่งใหญ่ที่สามารถส่งผลให้แก่ผู้สร้างได้นานข้ามภพข้ามชาติได้หลายๆชาติทีเดียว ดังนั้นเราควรเข้าใจเสียใหม่ว่าการอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับผู้อื่นนั้น ไม่ได้ทำให้บุญของเราหายไปแม้แต่น้อยเดียว